สวัสดีค่ะ Emilie Tarot หนึ่ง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 นะคะ เดี๋ยวมาดูใบแรกกันเลยเนาะ วันนี้เป็นไพ่ โชคดีมีสุขนะคะ ใบแรกออกมาเป็น อืม โอ้โห สุดยอดนะคะ คุณเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะคะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง คิดอะไรแล้วลงมือทำเลยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แม่หมอว่าคุณ อาจจะฝึกปฏิบัติอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในชีวิตประจำวันของคุณเนาะ หรือ อีกในหนึ่งก็คือคุณอาจจะใช้เวลาในช่วงที่คุณว่างๆนะคะ อาจจะ อยากไปเข้าวัดนะคะ ปฏิบัติบำเพ็ญเนาะ สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เป็นการต่อยอดนะคะ บุญกุศลที่คุณได้เคยสั่งสมมาแล้วหลายภพหลายชาตินะคะ และในชาตินี้ก็เช่นกันนะคะ คุณก็ไม่ปล่อยให้ชีวิตที่คุณเกิดมาในชาตินี้ค่ะ คุณจะไม่ปล่อยให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ แม่หมอมองเห็นคุณต่อยอดนะคะ บุญกุศลของคุณนะคะ เพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณนั้นได้ดำเนินไปในทางที่เขาเรียกว่า ราบรื่นเนาะ ในการที่คุณ เอ่อ อยากจะให้ชีวิตของคุณนะคะ มันไม่มีอุปสรรคปัญหานะคะ ใดๆนะคะ ถ้าคุณ คิดจะ ต่อยอดเรื่องการดำเนินชีวิตนะคะ เรื่องการทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การที่คุณอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ศีลห้าเนี่ยสำคัญมากๆเลยกับชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะ การที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ย คนที่จะรู้นะคะ คนที่จะอยู่ในศีลในธรรมได้เนี่ย มันมีน้อยมากๆนะคะ ในทุกๆวันนี้เนาะ เราก็รู้กันอยู่นะคะว่าการใช้ชีวิตของคนบนโลกใบนี้ทุกวันนี้นะคะ มีแต่แก่งแย่งนะ ชิงดี ชิงเด่นนะคะ เพื่อที่จะเอาประโยชน์เข้าสู่ ตัวของเขาเองนะคะ ก็คือการที่เราจะได้พบเจอคนที่มี จิตที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ มันมีน้อยมากๆเลยบนโลกใบนี้นะ แต่แม่หมอมองเห็นคุณเป็นคนคนนั้นอ่ะ คุณเป็นคนที่คุณไม่ปล่อยให้ ชีวิตเนี้ยเกิดมาโดยไร้ซึ่ง คุณงามความดีนะคะ คุณเป็นคนที่ เข้าใจ สัจธรรม เห็นความเป็นจริงของโลกใบนี้นะคะ ว่าการที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้เราควรจะอยู่อย่างไร ใช้ชีวิตอย่างไร ใช้ สติปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างไร เพื่อให้ชีวิตของเราอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็มีความสุขที่สุดเท่าที่ คนคนหนึ่งที่เกิดมาบนโลกใบนี้จะทำได้แบบนี้ค่ะนะ โอ้ ใบที่สองคุณคะ โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่คุณดูนอกจากเป็นคนที่แบบว่า ชอบปฏิบัติแล้วนะคะ มีจิตที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานอีกต่างหากนะคะ ชอบช่วยเหลือนะคะ ชอบให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเห็นใครก็แล้วแต่นะ ที่เขามีความเดือดร้อน ที่เขามีความ ขาดแคลนอยู่เนาะคุณก็จะ สามารถเป็นผู้ให้ได้โดยที่ ที่คุณไม่ลังเลใจอะค่ะนะถ้าคุณเป็นคนที่มีมาก คุณก็จะยิ่งแจกจ่ายออกไปนะคะ แม่หมอมองเห็นนะคะคุณ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรืออาจจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่คุณบังเอิญไปประสบพบเจอนะคะถ้า เขาคนนั้นมีความเดือดร้อนมีความขาดแคลนอยู่คุณก็ไม่ลังเลนะคะที่จะช่วยเหลืออืมแม่หมอมองเห็นลักษณะแบบนั้นนะคะเนี่ยคุณดูดิ มีความที่แบบว่า เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะคนที่มีลักษณะ มีความที่ว่า ใจดีอยู่แล้วนะคะเป็นทุนเดิมนะคะไม่ว่าคุณจะไปทางไหนนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ความรักให้ความเมตตานะคะและให้ความช่วยเหลือคุณนะคะหากคุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมา อาจจะทำบุญมาแล้วมากมายนะคะ หากคุณยังไม่ได้รับ การตอบกลับจากจักรวาลนะคะหรืออาจจะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณเคยไปขอพรไว้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แม่หมอมองเห็นในวันนี้นะคะ ท่านจะให้ ท่านจะให้คุณนะคะ เนี่ยถ้าคุณได้เคยไปขอพรนะคะเนี่ยที่ไหนมานะคะคุณเคยได้ไปตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งที่คุณได้เคยทำนะคะคุณงามความดีของคุณกำลังจะส่งผลแล้วท่านกำลังจะให้นะคะเบื้องบนกำลังจะให้สิ่งที่คุณปรารถนาเบื้องบนกำลังจะให้สิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ คู่ควรนะคะสิ่งที่คุณควรจะได้รับสิ่งที่คุณควรจะ เขาเรียกอะไรอ่ะคนควรจะได้สักทีอ่ะนะคะอืมคุณ ควรจะได้ความยุติธรรมสักทีหนึ่งนะคะหากคุณได้เคยบริจาคมาแล้วนะคะช่วยเหลือผู้คนมาแล้วมากมาย อืมทั้งทั้งในชาตินี้นะคะแล้วก็ในอดีตชาติด้วยนะ อืมคุณจะได้รับสิ่งนั้นเร็วๆนี้นะคะ เออเป็นที่อะไรที่แบบน่าอิ่มเอมใจนะคะเนี่ย เพราะว่าคุณมี energy ของความเป็นผู้ให้นะคะ energy ของ คนที่มีจิตเมตตาสูงนะคะพลังงานแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบมากนะคะพลังงานแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เล็งเห็นแล้วว่าอ้อคนคนนี้มีออร่านะคะมีออร่าแล้วก็มีเอ่อพลังงานแห่งความ มีความเป็นบุญเป็นกุศลมีความใจดีนะคะอืมพลังงานแบบนี้ เบื้องบนชอบนะคะอืม โอ้โหนะ <laughs> อีกใบหนึ่งนะคะ หากคุณเป็นคนที่มี เขาเรียกอะไรคุณทำงานโซเชียลเนาะคุณ ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นงานเกี่ยวกับโซเชียลคุณอาจจะมีร้านค้าคุณอาจจะมีการ พัฒนาต่อยอดนะคะในธุรกิจการงานของคุณบนโลกออนไลน์เนาะ อ่าณเวลานี้นะคะหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะคะคุณจะได้รับความนิยม เป็นอย่างมากนะคะคุณจะได้รับความนิยมชมชอบนะคะคุณจะได้ดังเปรี้ยงปร้างนะคะเขาเรียกได้ว่าดังชั่วข้ามคืนเนาะหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ดังแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะอยู่ๆก็มีลูกค้ามารุมนะคะอยู่ๆก็มี คนมากดไลค์กดแชร์นะคะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพันเป็นล้านไลค์นะคะแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนาะอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ กำลังจะหนุนนำนะคะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับนะคะเป็นสิ่งที่เบื้องบนนะคะ ตอบรับ กับคุณงามความดีที่คุณเคยได้ทำได้สั่งสมมาไว้แล้วนะคะ อืมเป็นแบบนั้นนะ โอ้ดีมากๆเลย แล้วแม่หมอมองเห็นนะคะใครที่เห็นตัวเลขนะคะแปดแปดในช่วงนี้นะคะเป็นเลขนางฟ้านะคะ เลขนางฟ้านะคะที่เป็นในลักษณะที่ว่า คุณอาจจะเห็นนะคะตามเลขทะเบียนรถนะคะอาจจะเป็นบินนะคะอาจจะเป็น อะไรก็แล้วแต่นะหันไปนะคะเจอนาฬิกานะคะตัวเลขยอดไลค์แปดสิบแปดหรืออะไรประมาณนี้นะ ให้คุณรู้ได้เลยว่าชีวิตของคุณก้าวเข้าสู่ความ abundance นะคะความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ คุณจะได้รับ การช่วยเหลือจากเบื้องบนนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นการ ที่เรียกได้ว่าอยู่ๆนะคะคุณจะได้รับความรู้สึกที่ว่าเอ้ย เฮ้ยทำไมแบบ อยู่ๆก็ปังนะคะอยู่ๆคลิปของคุณก็เป็นไวรัลนะคะอยู่ๆสินค้าของคุณก็มีการสั่งซื้อเข้ามาอย่างมากมายมหาศาลอย่างเงี้ยแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะคะอาจจะเป็นในลักษณะนั้นนะ นะคะ อืม ใครที่ทำงานโซเชียลนะ เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีนะคะจะเป็นข่าวดีที่คุณค่อนข้างอิ่มเอมใจเลยนะคะอืมอีกใบหนึ่งไหมโอ้โหคุณคะนี่ ใครที่รอคอยการเซ็นสัญญานะคะใครที่รอคอยการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะร่วมมือกันกับคู่ค้านะคะคู่ธุรกิจการค้าของคุณนะหรือเป็นการจับมือกันนะคะกับ เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะใครที่ทำงานที่เป็นทางสายจิตวิญญาณนะคะคุณจะได้ร่วมมือกับเบื้องบนนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้บรรลุบรรลุเป้าหมายนะคะให้สำเร็จ อย่างที่ คุณคาดหวังไว้นะคะ อาจจะเป็น soul plan ของคุณเนาะที่คุณได้ลงมาทำนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือ เพื่อเป็นการเกื้อกูล ผู้คนบนโลกใบนี้นะคะ ให้โลกใบนี้มีความสุขสงบเนาะให้เป็นการช่วยผู้คนให้เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ เนี่ยคุณฝึกปฏิบัติมาแล้ว มากมายหลายภพหลายชาตินะ การที่คุณจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นงานทางสายจิตวิญญาณของคุณอ่ะ คุณก็ทำได้นะคะ และคุณจะสำเร็จ และคุณจะปัง และคุณจะมีคนคนที่เคารพนับถือนับหน้าถือตาคุณนะคะ ให้เครดิตคุณนะคะ ให้ความเชื่อถือคุณเป็นอย่างดีนะคะ คุณจะได้ยืนอยู่